เออ
เอาใหม่ ของแคทมาของคนเดียว
Do you hear me
หากใครข้าง บนกำหนด
talking to you ใคร
หากใครข้างบน
M
อ่านี่แหละ
M
หากใครข้างบนกำหนดให้ฉันต้อง
จะไป Do you hear เร็ว
รอ
Do you hear me ขอถ่ายวิดีโอน้องหมา
Talking to you
รอ
across the water, across the deep
รอลืมลืม สามสี่
blue ocean
หากใครข้างบน
under the open sky
ฟังต้องมานี่
กำหนดให้ฉันต้องรอ
ocean under the open sky oh my baby I'm trying.
เอาร้องคนเดียวก่อน
หากใครข้างบนกำหนดให้ฉันต้องรอแคทร้องผิดมาตลอดเลยเมื่อกี้เนี้ย
ไหนอะ
เออพี่ก็ว่ามันเอ๊ะ
มันมันช้าป่ะให้เราแปลกสามสี่ หากใครข้างบนกำหนดให้ฉันต้องรอ
I I I
เออ
เออแล้วแกก็ร้องผิดอยู่ตั้ง
ไฮ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ชิดชิด
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับลักกี้นั่งลง
ใส่มงกุฎเบี่ยงเบี่ยงเบี่ยง
ครับ
เบี่ยงด้วยนะ
ครับสวัสดีครับผมดำรงศักดิ์อภิสุภโชคครับสวัสดีครับอันนี้สุวรรณาอภิสุภโชค
สวัสดีครับ
แล้วก็น้องลักกี้
น้องรัก
น้องลัก
น้องรัก
น้องลักกี้นะครับ
กี้
พอดีวันนี้ดีใจที่ได้มาโชว์ความสามารถให้น้องๆได้ดู
เน็ต อาทิตย์นี้ดวงดีแล้วล่ะ ครับ
นะครับ
ลักกี้
พาลักกี้เดินกลับมาลักกี้มาลักกี้ครับลูกครับไปครับเดินเที่ยวกันไปเดินเดินกับพ่อไปเดินข้าวโชว์กันลูกอ่ะไปมาชิดมามาชิดมาโชว์มา
ชุดมา
มาชิด ดีมากดี กำลังขาลูกไปมาชิดมาชิดโชว์ลักกี้โชว์นะโชว์